สวัสดีครับ ขวัญเมืองเลยไดรเวอร์นะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับการ ดูแล ยางที่ปัดน้ำฝนนะครับ ส่วนการตรวจเช็คนะครับก็คือเราจะมาดูที่ยางนะครับ จับดูก็ได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันแข็งกระด้านจนเกินไป นั่นแสดงว่านะครับมันสึกหรอแล้วนะครับ ทีนี้การเปลี่ยนนะครับเราจะเปลี่ยนนะครับ ปีละครั้งนะครับ ไม่ต้องเสียดายนะครับ เพราะว่า 1 คู่นะครับ ราคาประมาณ 100 หรือ 150 หรือไปถึง 200 300 ตามเกรดนะครับ ทีนี้นะครับ การที่เราเปลี่ยนยางที่ปัดน้ำฝนนะครับ มันก็เป็นข้อดีในการปัดนะครับ เพราะการปัดมันจะได้สะอาดขึ้นนะครับ ต่อกระจกรถนะครับ ทีนี้การที่เราล้างรถนะครับ หลายคนนะครับชอบเอา ที่ปัดน้ำฝนขึ้นแบบนี้นะครับ ซึ่งไม่เป็นผลดีต่อตัวสปริงครับ เพราะถ้าเกิดว่าเอาขึ้นอย่างนี้บ่อยๆนะครับ ตัวสปริงตรงนี้นะครับ มันจะยานครับ พอยานเสร็จปุ๊บเวลาปัดน้ำฝนนะฮะมันจะไม่ละเอียดนะครับ สกปรกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการล้างรถนะครับที่ถูกต้องคือ เราก็ล้างปกติทั่วไปนะครับ แต่ว่าเราจะยกตัวนี้ขึ้นนะครับ แล้วก็ทำความสะอาดตรงกระจกด้านล่างนะครับ ไม่ต้องยกแบบนี้ขึ้นมานะครับ ส่วนบางคนนะครับ ตอนรถตากแดด หลายคนก็กลัวยางมันสึกหรอก็เอาขึ้น อันนี้ก็ไม่เป็นผลดีนะครับ เพราะว่าเอาขึ้นนานๆก็ตัวสปริงนะฮะมันจะสึกหรอได้นะครับ หย่อนยานได้ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ คลิปนี้นะครับก็จะสอนเกี่ยวกับการดูแลรักษายางที่ปัดน้ำฝนนะสำหรับการเติมน้ำยาฉีดกระจกนะครับ เราจะเติมด้วยน้ำสะอาดนะครับ น้ำที่ไม่ควรเติมก็คือน้ำที่มันสกปรกอย่างเช่นน้ำบาดาลอะไรอย่างนี้นะครับ หรือบางคนก็เอาไปผสมก็คือ สบู่นะครับ หรือน้ำยาล้างจาน บางคนก็จะคิดว่าให้มันสะอาด แต่ที่แท้จริงแล้วก็คือมันอาจจะไปเป็นตะกอนนะครับ แล้วก็อาจจะรูตันได้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเราต้องเติมน้ำเปล่านะครับที่สะอาดนะครับ เติมให้เต็มถังเลยนะครับ เติมแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันเป็นพลาสติกอ่อนครับที่เติมให้เต็มเพราะว่าเป็นพลาสติกอ่อนนะครับ เพราะว่าเวลา รถนะครับใช้งานเครื่องยนต์ร้อนจัดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเติมไม่เต็มพลาสติกตรงนี้นะครับ มันจะกรอบได้ เพราะฉะนั้นแล้วตรงนี้นะครับ เราต้องเติมเต็มเลยนะครับ แล้วก็ปิดให้เรียบร้อยครับ แบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมีประโยชน์ต่อการดูแลรักษายางปัดน้ำฝน และก็การเติมนะครับน้ำยาฉีดกระจกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วนะครับ เราต้องเติมตามที่ผมแนะนำนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปครับสวัสดีครับ